BigM ค่ะ ลูกค้ามาวันนี้ลูกค้ามา อ่า จัดทรงใหม่อ่าใช้คำนี้คำว่าจัดทรงใหม่ก็คือลูกค้าจะยกหน้าขึ้นเปลี่ยนก้อนโหลดแล้วก็เปลี่ยนโชคด้วยเดี๋ยวรอชมนะนี่มาไม่ทันช่างอีกแล้วโทรตามโอเคค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งงานนิสสัน BigM ค่ะคันนี้ก็มาไม่ทันช่างอีกแล้ว เพราะว่าไปส่งลูกมาเนาะอันนี้เขาก็ถอดฝั่งเขาเสร็จแล้วเขาก็มาถอดฝั่งขวาทางด้านของต่ายเราก็ไปเตรียมของมาให้ปล่อยให้เขาถอดไป ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้ามาให้เปลี่ยนก้อนโหลดจาก สอง นิ้วเป็น สาม นิ้ว ชุดโหลดลูกค้าพกมาเองค่ะ ของลูกค้ามีอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้ซื้อใหม่ก็ใช้ของเดิมลูกค้าไปเปลี่ยน จาก สอง นิ้วเป็นจาก สอง นิ้วเป็น หนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วก็ลูกค้ามาเปลี่ยนโช้คที่ร้านด้วย อันนี้เราก็เปลี่ยนก้อนโหลดเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นแม่แรงเพื่อจะวัดระยะยืนพื้นว่ารถมันยืนพื้น ค่ามาตรฐานปกติอยู่เท่าไหร่หลังจากวัดระยะเสร็จแล้วค่ะช่างเขาวัดของเขาแล้วก็วัดแล้วก็ส่งมาให้ไต่วัดฝั่งของไต่เพื่อจะได้คำนวณระยะ ยืดของโช้คได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการใส่โช้คเลยค่ะ พอได้ระยะที่แน่นอนแล้วก็ทำการไปประกอบโช้คออกมาค่ะ เพราะโช้คที่ร้านเนี่ยจะมียาวตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารถโหลดดัดแหนบมาอะไรอย่างเงี้ยจะต้องวัดระยะยืนพื้นรถก่อนค่ะว่ายืนพื้นอยู่เท่าไหร่ ลูกค้าเปลี่ยนเป็น PTautospeed แกน ยี่สิบ ค่ะ เป็นโช้คน้ำมันล้วนเห็นมาระยะเด้งเหลือๆเลย เสร็จแล้วเราก็ย้ำหลังจากใส่โช้คเสร็จแล้วก็มาย้ำ สาแหรกอีกรอบนึงค่ะ เพื่อความ ชัวร์ๆแน่นๆ <laughs> หลังจากนั้นค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ล้อเลยค่ะ เดี๋ยวพอลงหลังเสร็จแล้วเนี่ย ช่างก็จะวัดระยะข้างหลังว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเท่าที่ลูกค้าแจ้งมาหน้ากับหลังจะลูกค้าต้องการให้เสมอกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้เขาก็วัดระยะแล้วเสร็จแล้วก็ไปวัดข้างหน้าว่าหน้าเนี่ยจะต้องปรับขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็น BigM หน้า torsion bar ค่ะ รถรุ่นเก่าเนาะจะเป็น torsion bar เพราะฉะนั้นโช้คหน้าจะไม่มีสปริงค่ะ แล้วก็ช่างก็จะทำการมันต้องตัวนี้มันจะขันจากข้างล่างอะค่ะ ปรับโหลดปรับยกจากใต้ท้องรถ นี่ช่างก็ขึ้นแม่แรงเพื่อจะทำการคลายก่อนค่ะ ให้มันง่ายต่อการทำงานนะคะ มันเป็นเทคนิคของแต่ละร้านเนาะแต่ละร้านก็ทำไม่เหมือนกันอย่างที่ร้านต่ายก็สะดวกแบบนี้ก็ทำแบบนี้เพราะว่าพื้นที่ด้วยอุปกรณ์แล้วด้วยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นี่ก็ขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องลงลงแล้วช่างก็จะให้วัดระยะใหม่แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็ขึ้นใหม่ลงใหม่ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งซ้ายทั้งขวาสองรอบสามรอบแล้วก็นั่งเฝ้าแล้วก็เดินขนของให้เขาไป อันนี้ปรับเรียบร้อยแล้วช่างก็จะให้ไต่วัดเพราะเดี๋ยวเขาจะต้อง มุดเข้าไปขันค่ะ เข้าไปคลายน็อตหมุนน็อตเข้าไปปรับโหลดค่ะ ก็ให้เราเราเราก็เดินวัดหน้าวัดหลังเลยว่าสี่ข้างเนี่ยมันได้ระยะที่หน้าหลังระยะที่ช่างบอกหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ขยับไปเนี่ยนะอยู่นั่นแหละค่ะซ้ายขวาซ้ายขวาจนกว่ามันจะได้ทรงเนาะ นี่เสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าดูว่าโอเคพี่ชอบทรงนี้ไหมลูกค้าต้องการทรงนี้ไหมลูกค้าบอกปรับขึ้นอีกหน่อยนึงก็โอเคได้ค่ะจัดให้ นี่เสร็จอันนี้เสร็จแล้วค่ะ ช่างก็ขันข้างล่างให้แน่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถอดโช้คหน้าค่ะเพื่อทำการเปลี่ยนโช้คหน้า PTautospeed แกนยี่สิบโช้คน้ำมันล้วนประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีค่ะนี่แล้วก็ขันน็อตออก เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะใส่โช้คเลยค่ะ หน้ามันจะไม่มีสปริงค่ะจะโช้ครุ่นเก่าตัวนี้ ท่านนี้ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าลูกค้ามาจากไหนเพราะว่าเปิดประตูร้านเนี่ยลูกค้าก็มาแล้วแต่ไต่เห็นลูกค้าจอดยังไม่ลงจากรถเราก็เลยรีบไปส่งลูกก่อนก็เลยไม่รู้หรอกว่าลูกค้าจะเข้าแล้วก็ช่างก็โทรตามก็เลยรีบกลับมาเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะใส่ล้อให้เรียบร้อย โช้ค PTautospeed ประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะเรียบร้อยแล้วเจ้าคุณปู่หล่อๆหนึบๆเลยรถยิ่งเก่าเราต้องยิ่งดูแลนะคะเสร็จแล้วจะวัดปอนก่อนค่ะทรงก็จะออกมาประมาณนี้เลย โอเคส่งงานได้ขอบพระคุณค่ะ